เรื่องของกล้องหน้าครับคือที่สุดของเขาแล้วนะครับเขาเรียกว่าหนึ่งเดียวนะครับกับโลกสมาร์ทโฟนที่เป็นสาย vlog นะครับที่กล้าให้กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลแถมยังให้กันสั่น OIS มาให้ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมน่าจะเป็นตัวเดียวในโลกเลยนะครับที่กล้าให้ขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าซื้อทันในช่วงแคมเปญจะได้รับนะครับคูปองส่วนลดไปอีก สองร้อย บาทนะครับและก็จะได้ของแถมนะครับเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะครับมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีไปเลยโอ้โหแสดงว่าเราจะซื้อเจ้าตัว infinix Zero 20 ตัวนี้ได้ในราคาเพียง สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m a l i Up กันอีกเช่นเคย และวันนี้ครับที่อยู่ขนาบข้างของผมก็คือ infinix Zero 20 นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนเราจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แต่ก่อนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันเลย Let's go สำหรับเจ้าตัว infinix Zero 20 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว Zero สิบ Zero Ultra สักตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Infinix นั่นเอง ก็เปิดตัวไปไม่นานมานี้เองนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวนะครับก็จะบอกรายละเอียดของภายในกล่องนะครับพวกเคสนะครับผมมีธนบัตรนะแล้วก็คู่มือการใช้งานเข็มจิ้มซิมหรือจะเป็นสายชาร์จนะครับตรงนี้แถมมาให้เลยพร้อมกับอะแดปเตอร์แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับของภายในกล่องนะฮะเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้ารีวิวโชะโชะโชะเลยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารอบนี้สวยมากนะครับผมมากกอไก่ห้าล้านตัวนะครับผมเนื่องจากว่าการดีไซน์ของเขานะครับมาพร้อมกับเขาเรียกว่า Metal Frame นะครับผม Metal หรือ Metal Frame สักอย่างหนึ่งนะครับผมรอบนี้เนี่ยการดีไซน์เรียบหรูดูมีสไตล์และที่สำคัญเลยตัวเครื่องนะครับจะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับแล้วก็โค้งเนี่ยตามสไตล์สมัยนิยมเลย ดูแล้วเนี่ยสวยมากๆนะครับผมการจับถือต่างๆ ก็ถือว่าถนัดมือในระดับหนึ่งนะแล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะมีนะครับคำว่า Zero เขียนตรงนี้เลยฐานรองกล้องหลังนะครับตัวนี้ครับก็จะดูไม่ได้นูนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับออกแบบดีไซน์มาให้ดูดี จริงๆเขามีกล้องหลัง สาม ตัวนะครับแต่ว่าดูจากในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยตัวใหญ่ๆจริงๆเนี่ยมีแค่ สอง ตัวนะแต่ความเป็นจริงมี สาม ตัวนะครับมีตัวเล็กๆตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็สีฝาหลังนะครับจริงๆตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะจะมีสีทองนะครับสีทองเนี่ยจะมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับสีเขียวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสีเทานะครับที่ผมถืออยู่ในมือแบบนี้เลยนะครับส่วนการดีไซน์หน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity U Display นะครับหรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการดีไซน์ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าสวยนะตอนที่แสงมันกระทบกับตัวเครื่องเนี่ยผมชอบมากๆเลยแล้วก็มันดูแพงมากกว่าราคาที่มันให้มาอีกนะครับพูดถึงสเปคกันดีกว่านะครับพูดสเปคคร่าวๆแล้วกันตัวนี้นะครับขนาดจอเนี่ย หกจุดเจ็ด นิ้วนะพาเนลหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate เนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับชิปเซ็ตเนี่ยก็จะเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า Octa Core นะครับรองรับ แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินั่นเองส่วนเรื่องของกล้องนะครับให้กล้องหลังมา สาม ตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัว main หลักครับ หนึ่ ร้อยแปด ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide นะครับส่วนอีกเลนส์นึงเนี่ยเป็นเลนส์ Depth Sensor นะครับความละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้เลยนะฮะส่วนกล้องหน้านะครับตรงนี้โอ้โหโหดมากโหดจริงๆนะครับผมความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น OIS นะครับผมบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวในโลกนะครับราคานี้แล้วกล้าให้กล้องหน้าขนาดนี้มานะฮะส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์แถมมาให้ในกล่องครบเครื่องเลยนะครับตัวนี้นะครับความจุเนี่ยเป็น แรม แปด กิกนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหก เลย ซึ่ง แรม แปด กิกของเขานะครับไม่ใช่แค่ให้มา แปด กิกครับเป็น extended RAM นะครับบวกได้อีก ห้า กิกะไบต์รวมแล้วเป็น สิบสาม กิกนะครับโห แรม สิบสาม นะครับเยอะกว่าคอมผมอีก แล้วก็ storage สูงมากเลยนะครับสเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละเรื่องแล้วกันนะเริ่มต้นที่เรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับด้วยความที่หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามือถือราคานี้มันควรที่จะได้เป็นจอแบบ AMOLED แล้ว รอบนี้ Infinix ก็ไม่พลาดณจุดนั้นครับก็ให้ panel ที่มันเป็น AMOLED มาจริงๆ แล้วก็ให้ค่า refresh rate แถมให้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมซึ่งถือว่าโอเคมากๆสำหรับราคานี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยติ่งหยดน้ำทำไมมันรู้สึกว่ามันเคืองสายตาจังเลยนะครับเอาจริงๆผมว่าเราเราควรจะชินได้แล้วเพราะว่าการดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันเคยมีมาแล้วแล้วมันก็หายไปช่วงนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำเป็น punch hole display แล้วก็กลับมาเป็นติ่งหยดน้ำอีกนะครับส่วนตัวผมเฉยๆนะจอของเขาเนี่ยส่วนตัวผมยอมรับว่าสวยนะครับด้วยความที่ gen ก่อนหน้านี้นะครับ Infinix เขาทำเป็นจอ ไอ พี เอส นะแต่ว่าค่า refresh rate เนี่ยเขาจะให้สูงๆมาใช่ไหมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับด้วยความที่จอ ไอ พี เอส เกรดเขาเนี่ยระดับเทพๆเลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นจอ AMOLED นะครับในราคานี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยโอเคเลย สามารถปรับได้นะครับค่า refresh rate เนี่ยเป็นปรับอัตโนมัติ แล้วก็ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกติหรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์สุดๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับความสวยงามนะครับผมดูซีรีส์หรือว่าดู YouTube อะไรต่างๆ ดีหมดเลยนะครับผมความละเอียดความคมชัดต่างๆทำได้ดีความสว่างเองนะครับถามว่าเล่นกลางแจ้งที่แบบแดดจะจัดได้ไหมก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นในที่ที่แบบว่ามีแสงบ้าง แต่ก็มีเงาบ้างเล็กน้อยนะครับสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบแสงแดดจ้าๆจริงอาจจะไม่ไหวนะครับส่วนเรื่องของการดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับตรงนี้ผมชอบมากเลยด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส นะครับผมแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะลำโพงตรงนี้นะครับปรับได้ว่าเฮ้ยเราจะให้มันเป็น ดี ที เอส เฉพาะลำโพงของเพลงของซีรีส์หรือว่าจะเป็นของเกมอย่างเดียว แต่ว่าสำหรับผมนะครับให้มันเลือกเป็นปรับอัตโนมัติไปเลยนะครับบอกได้เลยว่าได้รับอรรถรสกันเต็มที่ลำโพงเป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับเบสเนี่ยมีให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเบสอยู่นะอ่า gen นี้ทำได้ดีมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
Put my sneakers on.
ต่อเรื่องของการใช้งานอื่นๆแล้วกันนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยจริงๆ ปล่อยผ่านได้เลยนะ เพราะว่าแบบ frame rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ขนาดนี้นะครับ เล่นได้ลื่นๆ แถม panel เป็น AMOLED นะครับ สวยๆ นะครับ feeling การ touch ดีๆ เลยนะครับ ถามว่ามี แกว่งๆบ้างไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการ touch ต่างๆเนี่ยมีเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนะครับยังไม่ได้คงที่มากนะครับต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆนานาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วนตัวผมถือว่ายอมรับได้นะครับผมด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่ไงการ touch อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสะดวกแล้วก็คล่องมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่เรื่องของการทำงานครับอย่างที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคานี้นะครับ จี เก้าสิบเก้า เนี่ยมันดูไม่แรงนะครับมันดูแบบว่าเฮ้ยมันเราควรที่จะได้แบบตัวที่แรงกว่านี้หรือเปล่าส่วนตัวผมยอมรับได้นะด้วยความที่จริงๆตัว จี เก้าสิบเก้า ใน rate ราคานี้ส่วนตัวผมมองว่าปกติด้วยความที่มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับมันเล่นได้ตามปกติเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปอย่างที่ผมบอกไปนะแล้วก็การใช้งานเล่นเกมตัวนี้เนี่ยเล่นได้ดีนะส่วนตัวผมโอเคนะครับผมถึงแม้ว่าหลายๆคนจะมองว่าชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยมันยังไม่คุ้มค่าที่สุดคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารอบนี้เนี่ยเขามาในคอนเซปต์ที่เน้นกล้องนะครับมากกว่าเน้นชิปเซ็ตนะยอมรับว่า จี เก้าสิบเก้า เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการใช้งานส่วนตัวผมโอเคนะสำหรับการเล่นเกมนะครับผมก็ไปลอง test มาหลายเกมเหมือนกันนะครับเกมหลักๆสามเกมนะครับ พับจี อาร์ วี Free Fire ผมเริ่มจาก อาร์ วี ก่อนแล้วกัน อาร์ วี เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเทพมากนะครับตัวนี้ frame rate แทบไม่ตกเลยนะหกสิบ หกสิบเอ็ดเกาะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเล่นจังหวะ fight แบบว่าเยอะๆนะครับการบวกกันประมาณสิบคนเนี่ยเอาอยู่นะครับส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเอาอยู่แล้วก็เล่นได้ลื่นๆเลยถามว่ามีหน่วงบ้างไหมผมว่ามันมันมีอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับสำหรับเอฟเฟกที่มันอลังการตระการตาจนเกินไปแบบเนี้ยก็พอมีนะครับผม Free Fire นะครับตัวนี้เนี่ยผมอ่านหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับก็เล่นได้ปกติเลย frame rate เกาะลื่นๆเลยแต่ว่าตัวนี้นะครับมันอาจจะทำให้เกมบางเกมต้องบอกเกมบางเกมนะครับรองรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับจอมันก็จะเล่น run ไปอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะอันนี้เราก็ต้องยอมรับได้นะครับส่วนการเล่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยไม่กระตุกเลยนะครับสำหรับ Free Fire นะส่วน พับจี นะครับปรับค่าความละเอียดได้เป็น เอช ดี ไม่ใช่ เอช ดี อาร์ นะครับเป็น เอช ดี ปกตินะแล้วก็ frame rate ปรับสุดนะครับผมเล่นเป็นยังไงนะครับถามว่ามีกระตุกบ้างไหมส่วนตัวผมยังไม่พบปัญหานั้นนะครับผมก็คือยังเล่นได้ลื่นๆด้วยความที่มันไม่ได้ปรับจอสูงจนเกินไปด้วยนะครับมาทำให้เล่นได้ลื่นปกติเลยนะครับไปไต่ rank กับเพื่อนๆกดกับเพื่อนๆสบายๆนะครับผมเกมถัดมานะครับ Call of Duty นะครับผมปรับเป็น medium นะครับภาพกราฟิกนะแล้วก็ frame rate ปรับเป็นสูงนะถามว่าเป็นยังไงบ้างมีกระตุกบ้างนะครับจังหวะที่แบบว่าผมผมเล่นเป็นโหมดฮาโลวีนนะครับสิบ วี เอส สิบ อะไรแบบนี้มันก็จะมีจะกระตุกจังหวะที่ fight แล้วก็ภาพกราฟิกสูงๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ยอมรับได้นะถือว่าโอเคเลยแล้วก็อีกเกมหนึ่งอย่าง Asphalt ไนน์นะครับผมก็ปรับสุดเหมือนกันโอ้โหถ้าจะให้ Asphalt ไนน์นะครับผมผมบอกได้เลยว่าเล่นได้ดีนะสำหรับมือถือราคาประมาณนี้นะครับตอนที่ไต่ rank ออนไลน์เนี่ยบอกได้เลยว่าจังหวะชนหรือว่าจังหวะที่เบียดแล้วก็อัดไนตรัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแอบจะต้องมีกระตุกแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวนี้เล่นได้ลื่นๆสบายๆแถมอุณหภูมิความร้อนผมต้องยอมรับตามตรงว่าเอาใส่เคสเล่นนะครับตอนนี้เนี่ยแทบไม่รู้สึกถึงความร้อนนะครับถ้าเกิดว่าใส่เคสเล่นแล้วก็ช่วงที่มาอัดในสตูนะครับผมก็ถอดเคสเปลือยๆแบบนี้เล่นนะครับผมแล้วก็เล่นในอุณหภูมิห้องแอร์ไม่ร้อนเลยนะครับเล่นในอุณหภูมิห้องปกตินะครับไม่ได้เปิดแอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็มีอุ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าการจัดการความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากนะฮะมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันดีกว่าครับที่เป็นไฮไลท์ของเขาอ่า กล้องเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เริ่มที่ภาพนิ่งนะครับสำหรับกล้องหลังก่อน รอบนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาให้ความละเอียด หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมาเนี่ยผมก็จะไม่ระบุเป็นเลนส์ผมจะเล่นเป็นทีละโหมดแล้วกันนะครับเริ่มจากโหมดแรกนะครับโหมดแรกก็คือ เอ ไอ Camera นะครับด้วยความที่มันเป็น Infinix นะครับ skin tone เนี่ยมันจะต้องอมเหลืองอมเขียวถามว่า gen นี้ทำได้ดีขึ้นไหมก็อาจจะดีขึ้นกว่า gen เดิมอีกนิดนึงนะครับแต่ว่า skin tone ก็ยังคงความเป็น Infinix ไว้ เอ ไอ Camera ของเขาฉลาดมากนะครับมันจะมีความ beauty หน่อยๆนะครับปรับแต่งให้เราเลยสำหรับเลนส์ปกติแล้วก็ถ่ายปกตินะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายเลนส์หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลหรือว่าภาพที่ความละเอียดเพิ่มขึ้นจะต้องกดตรงนี้นะครับผมหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลแตะไปปุ๊บมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถามว่ารอบนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับเลนส์ปกติหรือว่าเลนส์หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลจริงๆผมมองว่าโหมดปกติแบบว่าถ่ายง่ายๆชิวๆเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับถ่ายสวยแล้วนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการตัดคงตัดขอบหรือว่าการเบลอฉากหลังต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ดีสำหรับโหมด เอ ไอ นะครับผมมองว่าหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการภาพที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นอยากจะซูมเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ทำได้ดีมากถามว่า skin tone มันต่างกันไหมคือมันไม่ไม่ต่างกันนะครับแต่แค่อัดประสิทธิภาพกล้องหลังตัว main หลักเนี่ยสูงสุดเท่านั้นเองสำหรับโหมดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะส่วนเลนส์ ultra wide นะครับหรือว่าโหมด ultra wide ตัวนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะครับผมมันก็จะเพิ่มความกว้างเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ landscape นะครับภาพวิวอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็สีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมีความจืดลงนิดนึงจากเลนส์ปกตินะครับเลนส์ปกติเนี่ยสีจะสดแบบว่าสดจริงๆนะครับผมแต่เลนส์ ultra wide เนี่ยสีเขาจะ drop ลงแล้วก็จืดลงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าความละเอียดต่างๆเนี่ยยังมีมาให้ครบนะครับแล้วก็กว้างขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะใน rate ราคานี้เนี่ยเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับความกว้างของเขาเนี่ยอาจจะสู้แบรนด์อื่นไม่ได้เท่านั้นเองนะครับส่วนโหมดถัดมานะครับโหมดอ่า beauty อันนี้นะครับมีมาให้ทุก gen อยู่แล้วนะครับสำหรับกล้องหลังนะโหมด beauty ก็สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้หมดเลยนะครับปรับ V shape หน้าเนียนใสตาโตอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับตามปกติตามที่ Infinix เขาแถมให้มานะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับโหมด Portrait นะครับรอบนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมนะผมการตัดขอบต่างๆเนี่ยทำได้เนียนกว่าการที่ไม่มีเลนส์ depth sensor มาให้เพราะว่า gen ก่อนๆนะครับเหมือนกับว่า Infinix นะครับเขาจะให้เลนส์ macro ซับมากกว่าซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่รอบนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นเลนส์ depth นะครับดังนั้นการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมชอบนะสำหรับการถ่ายภาพ Portrait ของเขาแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะครับที่ชอบที่สุดเนี่ยผมจะชอบเป็นปกตินะครับผมโหมดปกติ เอ ไอ ง่ายๆเลยชิวๆแล้วก็สีมันสดผมก็เลยชอบเท่านั้นเองนะครับผมกล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลได้อะไรมาบ้างนะครับจริงๆต้องยอมรับว่าโหมดต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันกับกล้องหลังเลยนะครับผมเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็น เอ ไอ Camera นะเพราะถ่ายปกติตอนนั้นความละเอียดมันจะยังไม่ถึง หกสิบ ล้านนะครับเราจะต้องกดตรงนี้ก่อนเหมือน หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลของกล้องหลังนะครับกดด้านบนถ่ายเซลฟี่มันจะถึงเป็น หกสิบ ล้านพิกเซลนะครับถามว่าจำเป็นจะต้องได้ความละเอียดขนาดนั้นไหมสำหรับคนที่อยากจะได้ความละเอียดต่างๆนะฮะการเก็บรายละเอียดเซลฟี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะให้คุณได้แล้วก็ตอบโจทย์ที่สุด และที่สำคัญเลย skin tone เนี่ยทำได้ดีมากนะครับสำหรับกล้องเซลฟี่นะส่วนโหมดอื่นๆนะครับมีเหมือนกันกับกล้องหลังเลยไม่ว่าจะเป็นโหมด Beauty นะครับหรือว่าจะเป็นโหมดอ่า Portrait นะที่ผมชอบกล้องหน้าที่สุดน่าจะเป็นโหมด Beauty นะด้วยความที่หน้าผมมันก็ไม่ได้เกลี้ยงเกลาขนาดนั้นนะครับผมถ่ายออกมาเนี่ยโหมด Beauty ทำให้เรารู้สึกมั่นใจเฮ้ยเราดูดีขึ้นนะครับมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งมันจะช่วยเราได้เยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ ปิดก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ่ายเป็นโหมด เอ ไอ Camera ปกตินั่นเอง ซึ่งส่วนตัวถามว่าผมชอบอะไรมากที่สุด ผมชอบกล้องหน้าโหมด Beauty นะ เพราะว่าทำให้ผมมั่นใจมากยิ่งขึ้น เออ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับผมโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยต้องพูดเลยต้องพูดจริงๆนะครับด้วยความที่ตัวนี้นะครับกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอสูงสุดเต็มความละเอียดได้ที่ สอง เค สามสิบ frame rate เหมือนกันนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยโอ้โหมหาอภิมหาเทพเลย มีกันสั่น OIS มาให้ด้วยโอ้โหสุดจัดนะครับผมพูดถึงกล้องหลังก่อนแล้วกันกล้องหน้าเอาไว้เป็นไฮไลท์ไงเออกล้องหลังเนี่ยถ่ายวิดีโอนะครับเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมโอเคนะสำหรับการที่เขานะครับให้ความละเอียด สอง เค มาในทุกๆ gen ที่เขาปล่อยออกมานะครับผมแล้วก็การถ่ายวิดีโอกล้องไหนก็ถือว่าสวยนะครับแต่ว่า gen ก่อนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีความสั่นมากกว่านี้นะครับแต่ว่ากล้องหลังตัวนี้เนี่ยความสั่นลดน้อยลงเหมือนกับมีการใช้การสั่นแบบซอฟต์แวร์มาช่วยนะครับทำให้การถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยดูนิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็การเก็บเสียงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับ
อันนี้ก็แสงจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมก็จะเป็นเมฆบังหน่อยๆนะแล้วก็พูดความดังปกตินะครับ อยู่ห่างจากกล้องประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะแล้วก็เดินเรื่อยๆนะครับผมเขาเนี่ยมีการสั่นนะ แต่ว่าถ้าการสั่นถ้าจะเปิดการสั่นนะครับ ต้องเปิดอ่าจะสามารถถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ก็เดินก่อนนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะ มาเลย โอเคครับ อันนี้เป็นการเปิดโหมดกันสั่นนะครับของ infinix Zero ยี่สิบ นะ จะเปิดเต็มความละเอียดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะ เดี๋ยวเรามาลองวิ่งกัน มาชอ ไปเลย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  โอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดโหมดกันสั่นของกล้องหลังนะครับเลนส์เขาจะ crop ลงนิดนึงเหมือนกับเขาเอาเลนส์ ultra wide มา crop ทำให้มันนิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะสามารถถ่ายเต็มที่ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับสำหรับการเปิดโหมดกันสั่นกล้องหลังนะส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าโอ้โหน่าจะตอบโจทย์สาย vlog มากๆนะครับด้วยความที่ตัวนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายวิดีโอได้ที่ สอง เค สามสิบ เฟรมก็ตามแต่เขามีการสั่น OIS มาให้กับทุกคนโอ้โหน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมสำหรับมือถือที่ราคาในงบ แปดพัน บาทนะครับที่ให้กล้องหน้าความละเอียดขนาดนี้แถมยังถ่ายวิดีโอกันสั่นได้ถึงขนาดนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมน่าจะเป็นตัวเดียวในโลกเลยนะครับที่กล้าให้ขนาดนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับผมโหมดกันสั่นก็มีเหมือนกันกับกล้องหลังนะส่วนตัวเนี่ยแนะนำนะครับไม่ต้องเปิดดีกว่านะแล้วก็ถ่ายเป็นปกติเลยส่วนตัวผมชอบถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ หกสิบ เฟรมเดินนะครับถือถ่าย vlog เนี่ยใช้งานได้ดีมากดีจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่รู้สึกได้ว่าชอบมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดโหมดกันสั่นทดสอบว่าเฮ้ยมันจะกันสั่นได้ขนาดไหนตัวนี้นะครับมันเป็นการ crop เข้ามาทำให้มุมมองมันจะแคบอันนี้นะครับอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาเพื่อให้เอาไปพัฒนาต่อก็ได้นะครับซึ่งผมเนี่ยปกติเป็นคนแขนแบบไม่ได้สั้นนะแต่ว่าต้องยืดสุดนะครับเพื่อที่ให้ระยะกล้องเนี่ยมันเห็นหน้าผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็ต้องยอมรับได้นะเพราะว่ามันเป็นการ crop เข้ามานะให้ผมแนะนำนะครับไม่ต้องเปิดนะครับถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมันก็กันสั่นให้แล้วแล้วก็ความนิ่งเนี่ยโอ้โหนิ่งกริบเลยนะครับผมนิ่งจริงๆนะส่วนตัวผมชอบมากสำหรับการถ่าย vlog นะใครที่เป็นสาย vlog บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับมาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่ครับถามว่า สี่พัน พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ของเขาเพียงพอสำหรับ หนึ่ง วันไหมตอบได้เลยว่าพอแน่นอนครับ เพราะว่าจากที่ผมเนี่ยใช้งานเน็ตจากซิมใช้งานทั้งวันนะความจุเนี่ยไม่เต็มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเล่นตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นตลอดนะแล้วก็มาอัดเกม อาร์ โอ วี อีก สอง ตานะครับตาละประมาณ ยี่สิบ นาทีแบตจะเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ประมาณโอ้ใช้งานได้อึดอยู่นะอึดพอตัวนะครับผมครบวันแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นเกมนะครับต่อให้คุณเล่นเกมก็เหลือนะครับกลับมาบ้านเนี่ยแบตอาจจะเตือนแจ้งเตือนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนั้นแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มต้นวันที่แบต หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเริ่มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบตเหลือๆแน่นอนนะครับผมแถมเล่นเกมได้อีกหลายตาเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ชาร์จไปเต็มหนึ่งรอบแบตลองดูว่ามันมีความอึดเพิ่มขึ้นไหมจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เล่น อาร์ โอ วี ไปตาหนึ่ง พับจี ตาหนึ่งแล้วก็ Asphalt ไนน์อีกตาหนึ่งสามตานะครับเมื่อวานแล้วก็ดู YouTube แล้วก็เปิดเน็ตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยอัดเล่นทุกเกมเลยนะครับผมแบตลดไปนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับความอึดของแบตเตอรี่เขานะส่วนความเร็วการชาร์จของเขานะครับสิบห้า วัตต์เนี่ยถือว่าเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมโอเคมากนะครับที่เขาให้มาขนาดนี้ด้วยความที่รุ่นก่อนนะครับที่ผมติไปเขาลดชาร์จเร็วปกติได้ สามสิบสาม รอบนั้นได้เป็น สิบแปด นะครับรอบนี้บอกได้เลยว่ากลับมา สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวชาร์จเร็วเป็นยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ สี่สิบห้า วัตต์ของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้จริงแล้วก็เร็วมากในระดับหนึ่งนะครับถามว่าจะไปเทียบกับพวก หกสิบห้า วัตต์ได้ไหมก็คงเทียบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก สามสิบสาม วัตต์แล้วก็ สี่สิบห้า วัตต์ในเกณฑ์เดียวกันเนี่ยถือว่าเร็วเลยนะครับมาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น แรมนะครับ extended RAM นะครับก็เพิ่มได้อีกห้ากิกะไบต์นะครับจากเดิม แปด นะครับเพิ่มอีก ห้า เป็น สิบสาม กิกนะ storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาที่เปิดตัวมาครับรับไปเลยที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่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 ด้วยราคาพิเศษแบบนี้นะครับ Exclusive เฉพาะ Shopee Exclusive เท่านั้นนะครับ เซเว่น Day หรือว่า เจ็ด วันนะครับช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน อย่าลืมนะครับเฉพาะ Shopee Exclusive เท่านั้นนะครับลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับซื้อได้ในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ราคานี้ได้กล้องขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะครับแต่ยังไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าซื้อทันในช่วงแคมเปญช่วงนี้จะเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหมเออคลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่ สิบเอ็ด เหมือนกันจะได้รับนะครับคูปองส่วนลดไปอีก สองร้อย บาทนะครับและก็จะได้ของแถมนะครับเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะครับมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีไปเลยโอ้โหแสดงว่าเราจะซื้อเจ้าตัว infinix Zero ยี่สิบ ตัวนี้ได้ในราคาเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับปรบมือ คุ้มมากนะครับผมคือจริงๆราคา แปดพันเก้าร้อย เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยคุ้มกว่านะครับคุ้มสองต่อเลยแถมยังได้เครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับทาง Infinix เนี่ยเขาก็มีแคมเปญนะครับดีๆมาให้เราได้ร่วมสนุกนะครับโดยทาง Infinix เนี่ยได้จับมือกับ Discovery นะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้เปิดประสบการณ์นะครับการถ่ายวิดีโอ vlog ต่างๆนะครับนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับการใช้กล้องของทาง infinix Zero ยี่สิบ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนะครับก็คือ infinix Zero ยี่สิบ เครื่องนี้ไปเลยนะครับใครที่สนใจแคมเปญที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจแบบนี้นะครับติดตามได้ที่แฟนเพจนะครับ Infinix X Thailand นะครับหรือว่าจะเป็นแฮชแท็กก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับผมคือชื่อมันยาวผมจำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่ๆทีมตัดนะครับขึ้นตรงนี้เลยนะครับสามารถ search ได้นะครับตามแฮชแท็กหรือว่าจะเป็นในเพจนะครับแฟนเพจ Infinix Thailand ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบอกได้เลยว่าแจกฟรีๆแบบนี้นะครับสุดๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ราคาพิเศษอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปสิ่งที่ผมชอบบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Infinix Zero ยี่สิบ ตัวนี้นะครับที่ชอบที่สุดเลยนะเรื่องของกล้องหน้าครับคือที่สุดของเขาแล้วนะครับเขาเรียกว่าหนึ่งเดียวนะครับกับโลกสมาร์ทโฟนที่เป็นสาย vlog นะครับที่กล้าให้กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลแถมยังให้กันสั่น OIS มาให้ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับหาไม่ได้อีกแล้วนะใครที่เป็นสาย vlog นะครับหรือว่าจะเป็นสายแบบยูทูบเบอร์ชอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ใช้งานจริงคุณภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับส่วนตัวผมชอบมากจริงๆนะส่วนเรื่องอื่นก็จะเป็นในด้านของดูสื่อดูคอนเทนต์นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจอสวยแถมยังได้ลำโพงแบบ ดี ที เอส อีกด้วยนะครับผมแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนใครที่ติเรื่องของชิปเซ็ตนะผมบอกได้เลยว่าเอาไปเล่นเกมได้สบายๆนะไม่ต้องห่วงนะครับเล่นได้ชิวๆเลยโดยรวมๆเนี่ยถือว่า all round มากนะครับแต่ว่าที่เด่นที่สุดก็จะเป็นเรื่องของกล้องแล้วก็กล้องหน้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Infinix Zero ยี่สิบ ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ครับชอบหรือไม่คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยหรือว่าชอบด้านไหนอยากให้มันเขาปรับแต่งด้านไหนก็คอมเมนต์บอกวันไว้ข้างล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Media Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็ไปติดตามช่องทางอื่นๆตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Media Up ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน.